สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง Mad Alice กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็อยู่กันในเกมไอเดนนะคะ และเราก็จะมาเล่นตัวละครสาวน้อยให้ดูกันค่ะ และถ้าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ โอเค เกมเริ่มกันแล้วค่ะ วันนี้ก็เป็นด่านความทรงจำของลีโอนะคะ เริ่มมาก็โอ้ hunter เป็นน้องถุงค่ะทุกคน แกะต้นไม้ก่อนแล้วกัน เหมือนจะมีเครื่องประดับทองด้วยนะคะเนี่ยดูทรง ใช่ไหมน่าจะใช่ เอ้ยเดี๋ยวเอามือออกไม่ทันช่างมันเถอะงั้นเราปัดไฟกันก่อนดีกว่าค่ะ บอกตามตรงนะคะว่าชุดน้องก็น่ารักดีนะคะ น่ารักจนเราเองก็อยากจะลองแต่งอย่างนั้นบ้างดูเลยค่ะ <laughs> แต่ดูทรงน่าจะต้องรอก่อนนะคะ ให้ทางร้านค้าค่ะเขาเอามาขาย และแน่นอนนะคะว่าถ้าใครอยากจะคอสเพลย์เป็นตัวละครต่างๆในไอเดนหรือนอกเหนือจากนี้ค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะ pre-order กับร้านไหนแล้วก็ สามารถเข้ามาดูที่ร้าน You Made Lolita Shop ก่อนได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตามเดิมนั่นแหละค่ะ <laughs> โอเค นอกเรื่องกันมาเยอะแล้ว เดี๋ยวงั้นตอนนี้เราจะอธิบายเรื่องคร่าวๆของตัวสาวน้อยให้ฟังก่อนแล้วกันนะคะ จากทั้งหมดที่เราเล่นมาค่ะ จากเท่าที่เราเล่นมานะคะ ทั้งหมดก็ทำให้เรารู้สึกว่าตัวสาวน้อยในความเป็นจริงอะค่ะ ก็ไม่ได้จัดว่าโกงขนาดนั้นนะ เพราะว่าเวลาจูของน้องเขาอะอารมณ์เหมือนนอตันเป๊ะ แบบเป็นดาบสองคมอะค่ะ ก็คือถ้ากดใช้ skill ปุ๊บแล้ว hunter ดันตีก่อนที่ skill มันจะทำงานอะก็คือมันจะกลายเป็นว่าเป็น cancel skill hunter ค่ะ พูดถึงนอตันก็ เรื่องแล้วไปแล้วงั้นก็กลับมาต่อแล้วกันนะคะว่าที่น้องไม่ได้โกงขนาดนั้นนะคะ ก็อย่าลืมว่าไอใบอ่ะมันใช้ได้ตลอดก็จริงนะ แต่มันก็มี cooldown อยู่อะค่ะ ซึ่ง cooldown ก็อยู่ประมาณสัก 45 วิได้มั้ง ถ้าเราจำไม่ผิดนะ แต่ดูทรงดีไม่ดีก็อาจจะโดน nerf แบบนอตันหรือไม่ก็แพทด้วยค่ะ ที่ว่าจะใช้เป็น 1 นาทีแทน งั้นเดี๋ยวจังหวะนี้ขอว้าไปหาเพื่อนแป๊บนึงนะคะ ไปช่วยเพื่อนปั่นไฟก่อน นี่ กด sync ไป อันนี้เราบอกตามความจริงนะคะว่าระหว่างที่ว่าเราสิงร่างเพื่อนแล้วให้เพื่อนนะปั่นเร็วขึ้น 70% กับเราช่วยเขาลุมปั่นเลยอันไหนเร็วกว่า เพราะนี้คือเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกสงสัยมากเลยค่ะ แต่ไอการ sync อย่างเงี้ยมันจะแก้ปัญหาเรื่องนึงได้ดีเลยนะคะ ก็คือเรื่องที่ว่าแบบลุมกันปั่นนะคะ แล้วมีเพื่อนบางคนนะคะเป็นส่วนเกินอย่างเงี้ย คือการสิงร่างมันไม่มี cooldown จริงๆนะ แต่ไม่แน่ใจว่าเขาจะมี nerf กันในส่วนนี้หรือเปล่าในอนาคตเนี่ยแหละ ดังนั้นเราคงกล้าพูดได้ว่าเราจะยังไม่ทำคลิปสอนเล่นน้องขั้นพื้นฐานมานะคะ เพราะว่าจะรอให้ dev เขาแบบปรับแก้อะไรสมบูรณ์แบบก่อนอะเพราะตอนนี้คือเท่าที่เล่นมาทั้งหมดนะ น้องมี bug เยอะมากค่ะทุกคนมี bug เยอะจริงๆ คือแบบถ้า hunter หยิบท่าอุ้มพิเศษอะไรมานี่คือน้อง bug หมดทุกท่าเลยค่ะ โอ้ตรงนี้มันอะไรกัน ดูท่าเราน่าจะต้องไปปั่นไฟแทนแล้วละมั้งคะเนี่ย งั้นเดี๋ยวก็ไปปั่นต่อก็ได้ค่ะ อ๋อขอกลับมาต่อที่เรื่องการผลักของน้องแล้วกันนะคะคือเรารู้สึกว่าเป็นของนอตันจะผลักดีกว่าถึงแม้วงน้องมันจะกว้างกว่าก็เถอะนะ แต่รู้สึกว่าการที่ว่าน้องผลักได้ทั้งแบบทุกคนนะคะ มันจะทำให้เป็นปัญหามากกว่า คือมันสร้างระยะห่างได้ก็จริงในตอนที่น้องจุกเองอะแต่ถ้าสมมุติแบบเราจะไปซับเพื่อนอะมันลำบากมาก เพราะดีไม่ดีอะกะ ผลักเพื่อนคนอื่นอะไปหา hunter แทนนะเราบอกเลย และที่สำคัญก็คือการผลักของน้องอะค่ะมันไม่สามารถ stun hunter ได้ซึ่งอันนี้ hunter ก็ ไม่ต้องห่วงนะ เนี่ย คือมัน cancel ได้ทุกอย่างเลยนะบอกตามตรงค่ะ ไป ลอง cancel กับประตูการเปิดประตูของเพื่อนมาเรียบร้อยแล้ว คือพูดง่ายๆว่าการใช้มันยากกว่าแล้วก็ความเสี่ยงมันสูงกว่าด้วยอะค่ะเพราะดีไม่ดีอะ hunter โดน cancel skill ด้วยนะ คือถ้าเจอ hunter blink อัดอะมีโอกาสที่ว่าจะไป cancel skill hunter สูงเลยค่ะแต่ถ้าเป็นพวกที่ว่าเป็น hunt ตีเซี่ยวอะ เขาก็แก้ทางน้องได้อยู่นะ หรือไม่ก็ตีไกลๆอะไรทางเนี้ยเพราะว่า skill มันน่าจะผลักไม่ทัน มันจะมีแบบเสี้ยววิอะค่ะ วาง skill ปุ๊บมันจะใช้เวลาเสี้ยววิแบบแพทอะ มันก็เลยแบบเป็นปัญหาใหญ่อยู่นะตรงเนี้ยต้องกะจังหวะดีๆอะค่ะ แล้วก็ไอ skill ตัวดีอีกอย่างหนึ่งคือที่เป็น teleport นะคะของน้องอะ ที่มัน teleport ได้คนเดียวนะมันมีข้อดีอยู่ก็จริงตรงที่ว่าเราจะ teleport ไปยังไงก็ได้อะไปหาเพื่อนคนไหนก็ได้ที่ว่า เขาอยู่อะ แต่คือข้อแม้ของเพื่อนก็คือห้ามโดนอุ้มห้ามโดนนั่งเก้าอี้แต่เราไม่รู้ว่าในส่วนล้มอะ teleport ได้ไหมอันนี้ยังไม่ได้ลองนะคะ คือในส่วนของ teleport มันก็ดีอยู่นะคะแต่ cooldown มัน80วิแล้วก็มันมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งก็คือตอนที่ hunter อยู่ใกล้ๆอ่ะแบบมีเสียงหัวใจค่ะคุณจะไม่สามารถใช้ได้นะ เดี๋ยวเราต้องไปช่วยเพื่อนก่อนแล้วกันค่ะ เนี่ยเดี๋ยวเดินเข้าใกล้ในระยะหัวใจ hunter ให้ดูค่ะแล้วมันจะเห็นใช่ไหมคะว่า กดใช้ skill teleport ตอนนี้ไม่ได้ค่ะคือต่อให้เพื่อนอยู่ใกล้แค่ไหนอะแต่ถ้าคุณเผลอไปกด skill teleport มามันก็ใช้ได้นะถ้าไม่มีเสียงหัวใจอะโอ้โอตอนนี้เซียล่วงไปแล้วอะค่ะ คือ น้องทำได้แค่แบบผลักอะ เดี๋ยวเราเตรียมรอเข้าช่วยรอบ2ก็ได้ค่ะเพราะว่าเราหยิบ36มา ส่วนตัวนี่เรื่อง perk ของน้องเขาอะหยิบ36มาก็ได้มั้งเพราะว่า อาศัยอยู่ในตัวเพื่อนได้ไงเวลาจุกอะถ้าสมมติมีเพื่อนอยู่นะ โอ้โอ ไม่นะ ไม่ต้องห่วงเซียเรามาช่วยเธอแล้ว เดี๋ยวเราจะผลัก hunter ไปหนีไป ผลักมาไม่ช่วยเลยจริงๆนะเนี่ย มันเหมาะกับการใช้คนเดียวมากกว่าผลักอะ เดี๋ยวเราจะรีบวิ่งไปอยู่กับเขาแล้วกันค่ะเดี๋ยวพักก่อน จังหวะนี้โอเค อย่างน้อยก็การผลักอะค่ะมันจะเพิ่มระยะฉีกให้อยู่นะ แต่ถ้าสมมุติคุณรีบตามเพื่อนไม่ทันคุณก็ สิงเลยค่ะ อันนี้ขอบอกเลยนะว่าสิงกับ tele อะมันก็ใช้เวลาแป๊บเดียวอยู่นะ แต่อีแป๊บเดียวในจังหวะนั้นอะคือถ้าสมมติ hunter ตีได้ skill ก็โดน cancel แล้วก็มี cooldown เหมือนเดิมนะคะ บอกก่อน เดี๋ยวจังหวะนี้ขอ heal เซียก่อนแล้วกันนะคะ แล้วให้ออเฟียสนะคะไปช่วยแทน เพราะดูทรงตอนนี้เราเองก็เข้าไม่ไหวเหมือนกันอะมันไม่ใช่ตัว stun อะ มันเป็นตัว sup เพื่อนได้ก็จริงนะ แต่มันคือการ sup ของน้องอะน้องต้องไปสิงร่างเพื่อน เพื่อให้เพื่อนอะทำอะไรได้เร็วขึ้น แล้วก็คอยส่งใบอะ สร้างระยะห่างให้กับเพื่อนเอา เนี่ย วิธีนี้ก็ใช้ได้ดีอยู่นะ เวลาที่เราไม่มีเวลาฮิลแล้วก็อยากจะปั่นไฟเร็วๆอะ แต่เดี๋ยวจังหวะนี้เราเตรียมไปช่วย หมอดีกว่าค่ะ เอ๊ะ หรือเราจะปั่นดี อ๋อใช่ออฟฟิศอยู่ตรงนี้งั้นเราก็ปั่นแทนก็ได้ เดี๋ยวให้เซียไปช่วยคุณหมอแทนก็ได้ค่ะจังหวะนี้ โอ้ไปนั่งข้างหลังเราอีก ออฟเฟียสเรามาช่วยนายปั่นแล้ว ช้าใช่ไหม งั้นลองสิงดูแล้วกัน สิงน่าจะไวกว่ามั้ง ใช่ สิงไวกว่าค่ะ คิดว่านะ อันนี้เราไม่แน่ใจอยู่ดีอะ เดี๋ยวอาจจะต้องหาวิธีทำคลิปมาแยกอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าสรุปน้องปั่น2คนหรือว่า น้องรวมร่างกับเพื่อนแล้วปั่นอะอันไหนจะเร็วกว่ากัน โอ้เครื่องยังเหลืออีกเยอะอยู่นะคะเนี่ย โอ้เสียมีไทยโชคดีไปค่ะ จะทันไหมเนี่ย น่าจะทันนะ ทันค่ะทัน เซียบอกผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายแล้ว เอาไงดีออฟเฟียสโอเคชัดเจนว่าเขามาเอาเรา วิ่งออฟเฟียสฉันจะช่วยนายเองอะเดี๋ยวอะไร อ๋อ ออฟเฟียสเขาโดนคุมร่างอยู่ค่ะ โอเคกลับมาแล้ว ไม่ต้องห่วงนะออฟฟี่ เราจะช่วยนายเองเพื่อนยาก เราจะช่วยนายเอง โอ้โอเพื่อนเขาดักไม่นะ ไม่ oops sorry ออฟเฟียสเราขอโทษ เราไม่ได้ตั้งใจ ไม่นะ เกือบไป ออฟเฟียสเราขอโทษ เราไม่ได้ตั้งใจจะ cancel skill hunter เราจะช่วยนายแต่ skill มันช้าไปเสี้ยววิอะ เราขอโทษเพื่อน จริงๆ ถ้าเมื่อกี้เรา กดเร็วกว่านี้นิดนึงอะโอ้โอ ชิงก่อนดีกว่าเรา จริงๆ ถ้าเมื่อกี้เรากดเร็วกว่านี้นิดนึงอะโอกาสช่วยออฟเฟสน่าจะทันอยู่ค่ะ เดี๋ยวชิงออกจากตรงนี้ก่อน ถ้าเขาไม่ไล่เราก็โอเคอยู่ค่ะ ในเมื่อเพื่อนอยู่ตรงนั้นหมดแล้วอะอันนี้คือข้อดีแล้วค่ะ ของ teleport เนี่ยเราไม่ต้องเสียเวลาวิ่ง เพราะเรา tele ไปหาเพื่อนได้เลย เรียบร้อย สิงตุ๊กตาได้อีกทีนึง ถ้าเพื่อนออกก็คือเราก็ออกด้วยเหมือนกันนะ เนี่ย น่ารักดีตุ๊กตา โอ้โอเขา tele มาแล้วค่ะ มีนกเรียบร้อย ก็สรุปตานี้ออก3แล้วกันนะคะทุกคน งั้นเราก็ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ เมื่อกี้โจเซฟมันจะ jump scare เราอะค่ะ แต่เราฉีกมาทัน งั้นเราก็ tele ไปหาคาวบอยก่อนก็ได้มั้ง เดี๋ยวไปฮิวให้คาวบอย เอ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ตู้เลือกเสร็จแล้วนะ ทุกคน มัน bug ไม่นะ คือกดยกเลิกไม่ได้อะดูดิ <laughs> กดยกเลิกไม่ได้ กดใช้ skill ก็ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลยค่ะตอนนี้ แต่มองแง่ดีก็คืออย่างน้อยเห็นเพื่อนแบบทั้งเกมนะ ณ ตอนนี้ ไอ้ bug อย่างนี้ทำร้ายจิตใจเราไปนะ สวัสดีคุณหมอ คือเรามีปัญหาร้ายแรงอะครับ คือเราบั๊ก เราจะไปหาคาวบอยหรือแตะเครื่องหรืออะไรไม่ได้เลยอะ กำ โถ